ก้อนหินลูกก้อนหินโยนทิ้งโยนทิ้งเออ โอ้เด็กสาวขวบ
โอ้ยเก่งเก่งจังเลย หันหน้ามาหาแม่หน่อยอะโต้
ลงได้ป่ะ
อะโต้อะโต้ครับอะตอมครับอะตอมครับ
ตามโต๊ะลงมาเร็ว
อะโต้
เย่ ลงไงอะลูกลงไง เฮ้ยไหลไหลไหล อะไรไหลอ๋อ อ๋อ <laughs> อ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง เอ้น้องลงแล้วน้องลงแล้วตามน้องลงแล้วดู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 
ทำเหมือนน้องลูกทำเหมือนน้องแล้ว นั่งนั่งลงครับ
เฮ้ยสไลด์ลง
ว้าวเก่งจังเลย
อ่าพี่ตอมสไลด์ลงแล้ว
<laughs>